จะเคลื่อนที่นะครับจะเป็นกงล้อโมจินะครับผม
เขาตังไม่ขึ้นมาใช่ไหม
นี่เนี่ย
ลูกเล่นเกมอะไร
ตายไปแล้ว แล้วก็มันจะมี
บล็อกชุด
ได้ว่าวันนี้มีการบ้านปะ
ฮาคินะครับผมเมื่อเปิดฮาคิมันจะกลายเป็นสายพิเศษนะครับ
มี
มีไหม
มันจะเป็นโลเกียใน NPC จะตีเราไม่โดนนะครับ
เออแม่พิง บอกตอนนี้ยังทันแค่นอน
ก็เดี๋ยวรอดูนะ
ครูเก๋สั่ง
แล้วผลนี้นะ เกิดสักทีเกิดสักที
กระดาษ กระดาษฟิวเจอร์บอร์ด
เกิดได้แล้วเกิดได้แล้ว
สีอะไรลูก
ไม่แป๊บนึงลูกจดมาอยู่แป๊บนึง
นี่นะครับผมมันจะตีเราไม่โดนนะครับผม มันจะกลายเป็นสายโลเกียชั่วคราวเลย
เอาคุยเรื่องงานก่อนเรื่องเกม
ถ้าเรา
กาว
stop ไว้ก่อนมัน
จะเปิดฮาคินะครับผม
ลาเท็กซ์
กาวลาเทคมีอยู่
เออ
เราพิเศษคนละ
กาว
แล้ว
2%นะครับ
ลาเท็กซ์แล้วก็
มันก็จะกลายเป็นบัคสายโลเกียนะครับสำหรับตัวโมจินะครับผม
กรรไก ร กาดเพชร
โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูผลสุดท้ายนะครับผมเป็นผลโอเปะนะครับ
กากเพชรเอาไปทำกิจกรรมอะไรครับ
วันคริสต์มาส
เป็นผล control นั่นเองนะ
วันคิดมากเหรอ <laughs> คริสต์มาส
สำหรับผล control ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด
ไม่ใช่คิดมาก
5 skill นะครับผม
คริสต์มาส
วันคริสต์มาส
วันคิดมาก
วันคริสต์มาส
วันคริสต์มาสอาปันหันหน้ามาพูดคริสต์มาสสิ
วันคริส
วันคริสต์มาส
อ่าอ่ะพี่ปันอ่ะ
วันคริสต์มาส วันคริสต์มาส
อ๋อ วัน
ฮะ
ที่คิดมาก
เลอ้วน